อ่ามาครับลูกค้าต่อไปเราจะเป็นตัว ตัวตัวตัว ตัวนี้ครับผมทีมงานครับ บี หนึ่ง บี สองครับ บี สาม อยากรีวิวตัวนี้ครับผมเป็นรุ่น SDJ หนึ่งห้าสองห้า นะครับผมเป็นรุ่น manual เหมือนกันตัวนี้ตัวนี้ อ่าช่วยกันออกมาเลย เป็นรุ่น manual เหมือนกันนะครับผมสองเสาความสูง สองจุดห้า นะครับผม เฮ้ยเขาเขาคุยกันแล้วครับมีบีหนึ่ง บีสองเขาคุยกันแล้วครับ แอบแซว พอเรียก บี สอง เนาะ ชื่อเหมือนที่สอนเออได้เลยอ่ะเฮ้ยผมเฮ้ยผมคิดได้ไงผมรู้สึก ยินดีในความฉลาดตัวเองมากเลยชื่อคล้ายกันเลย <laughs> เพราะโยผมเรียก บี สอง บี สองโยยังได้ยินพี่สอนพี่สอนมามา อ่ะอันนี้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเอาพอพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหนักจะลด นะฮะให้ทางสอนเขาช่วยหน่อยครับอ่ะ ลองยกเลยครับตัวนี้จะเป็นรุ่นมาตรฐานของเรา คืองาจะเหมือนกับตัว full ตัว semi คือวิ่งมาหนึ่งร้อยสิบห้านะครับผมเมตรสิบห้าอ่า เมตรสิบห้า หนึ่งจุดหนึ่งห้าเมตรเออหนึ่งเมตรสิบห้าเซนใช่แล้วก็ยกถึงสองเมตรนะครับ ตัวนี้เหมาะกับลูกค้าที่ใช้พาเลทไม่มีคานด้านล่างนะแล้วความสูงของเจ้าตัวเนี้ย ต้องต่ำกว่าเจ้าตัวชั้นวางนะสมมุติชั้นวางอยู่นี่นะครับความสูงตัวนี้ต้องต่ำประมาณนี้นะเอ้ยต้องยกได้สูงกว่าไม่ใช่ต่ำกว่าชั้นวางต้องต่ำกว่าเพื่อจะยกพาเลทได้ต่ำกว่าประมาณ ยี่สิบเซนก็แสดงว่าตัวพาเลทนั้นจะต้องใช้สองเมตรสามนะครับผมถึงจะใช้ได้ไม่งั้นจะใช้ตัวพวกนี้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองวัดนี้ดู อ่ะแล้วงาก็จะเป็นงาพับนะครับผมแล้วงาก็จะขยับได้ ขึ้นเป็นสองเสาอย่างนี้ข้อดีของตัวนี้คือมันสั้น เขาเรียกว่าอะไรมันต่ำเข้ากับประตูสองเมตรได้สบายอันนี้มันเท่าไหร่ขอตลับเมตรหน่อย ไปไป ใครไปช่วยดูหน่อยก็ได้โย ดีครับ อ่าพอดีลูกค้าเอาอะไรมาซ่อมแฮนด์ลิฟต์มาซ่อมเนาะอ่าเดี๋ยวผมวางก่อน เราอยู่สองคนแล้วครับ อ่านี่สูงประมาณเมตรตีว่าเมตรแปดสิบห้าแล้วกันมันตามจริงมาเมตรแปดสิบแปดสิบสามแปดสิบสี่ ประตูเมตรแปดสิบห้าเข้าได้สบายนะครับผมและยกได้สูงถึงสองเมตรนี้แล้วแต่ข้อเสียคือมันใช้แรงเนาะ ดูอะจากจากสีหน้าและจากเหงื่อ นะขนาดไม่มีของ นะฮะแต่ข้อดีมันจริงๆเลยคือราคามันถูก มันถูกกับพวกไฟฟ้า เวลาเลือกก็เหมือนที่ผมชอบบอกในหลาย ๆ คลิปนะครับ ว่าถ้ามีผู้หญิงหรือมันต้องยกบ่อย มันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเอ้ยมันยกไม่บ่อยหรอกนานๆทีไอเนี้ยเหมาะมาก ไม่งั้นเราจะเสนอเป็นตัวข้างหลังไปพวกไฟฟงไฟฟ้าอะไรไป มันก็จะเหมาะกว่านะครับผมยังไงฝากเจ้าตัวนี้ด้วยครับอ่ะเอาลงมาเลยครับ หนึ่งจุดห้า ตัน สองจุดห้า เมตร งายาวรับกับพาเลทเมตรยี่สิบได้พาเลทตัว E เท่านั้นนะครับผมไม่มีคานด้านล่างนะ ถ้ามีคานด้านล่างต้องไปตัวขาขยายนะครับลูกค้า แล้วก็อย่าลืมครับเรามี สอง สาขา สาขาที่ หนึ่ง กรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมตรงสมาคมชาวปากใต้นะฮะไปตรงนั้นได้ หรือมานะครับชอบของใหญ่ๆหนักๆริมถนนใหญ่บางนาตราดกมสิบแปดนะครับผมมา test มาลองมาชมกับเราได้เช่นเดียวกันนะครับผมยังไง โทรหากันนิดนึงครับว่าของตรงนี้อยู่ตรงไหน แล้วเจอกันครับลูกค้า